แม่งกี่โมงไอ้ห่านัดกี่โมง ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนนะเนี่ยชั้นหกเซ็นทรัลเวิลด์เจมส์ชีสอ่ะรีบๆมาเลยเดี๋ยวไปดูบอลไม่ทันเร็วๆ
ใจเย็นๆเกมใจเย็นโอ้โหมึงไฟแลบเลยเดี๋ยวไปหา โอ้ยโทษโทษโอ้รู้เลยว่าจะด่าเดี๋ยวทีเดียวแต่จะอธิบายรถมันติดมากเลย
เฮ้ยเรามารถเมล์เหรอ
ไฟฟ้า
รถไฟฟ้าป้ามึงดิติด
ป่ะเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงจะ kick off แล้ว
ไปไปไหน
ดูบอลไง
กูยังไม่ไปขอกูกินก่อนได้ไหมกูหิว
โอเค ทำไมอ่ะ
ฟังเสียงท้องร้องไหม เป็นไง กูจะกินที่นี่จะกินก่อนกูหิว
เดี๋ยวไปซื้อหน้าสนามมันก็มี
อันนี้อร่อยกว่าเอากุ้งป๊อป กับสลัดซีฟู้ดวาซาบิครับ โอ้โห เรียกว่า the best จำได้ไหมตอนที่เราไปรัสเซียกันแล้วเราสั่ง snack ที่รัสเซียมาเนื้อนี่เด้งลองดู
ก็ตารางอ่ะลางๆเดี๋ยวต้องตอกย้ำ
มาไหมมีละมีกลิ่นละ
เออว่ะเอ้ยคุ้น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 
เออเออเออ อืม
ที่รัสเซียจริงๆด้วยลองอร่อย
อ่าลองลองเฮียอะไรไม่เหลือให้กูแดกเลยเนี่ยแล้วมึงบอกว่ามึงไม่หิวมึงจะไปดูบอลก่อนกูต่อนี้ก่อน
อ่ะงั้นที่กินสลัด
หืมหืม
อือหืออร่อยมาก
very good you know ผักนี่มีเรื่องเลยนะมองหน้าไอสัตว์มองหน้า
ใจเย็นๆอ๋อครับ
ผักสดมากผักสด แล้วพอผสมกับวาซาบิรสชาติกลมกล่อมความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่มาเต็มเลยแล้วพอเหลือบไปเห็นนี่ปั๊บปั๊บปั๊บ
ทำไม
เฮ้ยใช่แมนยูด้วยมูโตะรู้จักไหมโยชิโนริมูโตะนักเตะของนิวคาสเซิลเพิ่งจะยิงมายิงแมนยูไง
อืม คือมึงเปรียบมูโตะกับสลัดจานนี้เลย
มูโตะนี่จี๊ดจ๊าดไงเออนี่
มึงง่ายๆว่าขยี้
สลัดซีฟู้ดวาซาบิครับ
โอ้โห
นี่ความรู้สึกเป็นไงตอนนี้มาไหมมูโตะ
มูโตะเลยนะเปรียบเสมือนมูโตะมาเลี้ยงบอลอยู่หน้าบ้านเลยตอนนี้
โอ้โหเป็นไง
อร่อยมาก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วข้าวเลยเนาะขอข้าวหน้าเนื้อออสเตรเลียครับแล้วก็ข้าวโคเรียนชิคเก้นไข่ออนเซ็นครับ เป็นไงอะ ความรู้สึก
อร่อยเหาะ
โอ้โหสุดยอดอันนี้คมอันนี้กูชอบ
ของมึงเป็นไงบ้าง
ข้าวโคเรียนชิคเก้นมันมีไข่ออนเซ็นเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ของของกูแท้ๆ
Darkness, my old friend.
มึงเห็นนี้ไหมไก่เนี่ยเขามีซอสเจมชีสสุดพิเศษเว้ยเผ็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอนไข่ออนเซ็นราดไปเลย
อือ
อร่อยหน้าซองฮึงบินนี่ลอยมันใส่หน้ากูเลยซองฮึงบินลากลากยิงตั้ม
โอ้ เหมือนกันคำแรกที่ผมซัดเนื้อออสเตรเลียเข้าปากปุ๊บเนี่ยตำนานออสเตรเลียตั้งแต่มาร์ควิดูก้าชวาเซอร์ทิมเคฮิลมาหมด
เกาหลีเด็ดมาเกาหลีเคยได้ที่สี่บอลโลกออสเตรเลียอยู่ไหน
ไอ้ควายอยู่ทวีปออสเตรเลียสิโง่
เออไอ้บ้าเอ้ยแต่
เกม
อะไรอ่ะ
ข้าวหน้าเนื้อเนี่ยเปรียบเป็นทีมฟุตบอลนะมันเหมือนออสเตรเลีย ยู สิบเก้า อยากได้ชุดใหญ่อะมีไหม
สั่งดิครับ
มีเหรอ James Cheese อะ
อ๋อมีดินี่ไงเอ้ยทำไมกูอ่านไม่ออกวะ
เปิดผิดด้าน
อ๋อโทษ
โอ้โห James Cheese เขามีเพียบเลยว่ะ
พี่ขอสเต็กเนื้อออสเตรเลียซอสแจ่วด้วยฮะแล้วก็สเต็กหมูโทมาฮอค
ไม่ได้อยากจะบัฟหรอกนะเกมแต่ของผมเนี่ยมันเป็นการฟิวชั่นซอสแจ่ว
ทำไม อ่า
กินคู่กับสเต็กลงตัว นึกว่าแดกหมอนข้าง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
นุ่ม
นึกถึงอะไรอย่างงี้
มีก้าชวนนนศรีชาลิวชับปุย เป็นคนไทยที่มีความเป็นฝรั่งพอได้ลองแล้วแซ่บ
ทำไมอ่ะ
อีกหน่อยสาวๆต้องกรี๊ดไอ้จานนี้แน่
มันมีความเป็นลูกครึ่งอยู่ถ้ามันมีความเป็นครึ่งลูกอ่ะ ดูนี่ดีกว่าสเต็กหมูโทมาฮอค
เฮ้ยผมอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมอ่ะ
เนี่ย โอ้ยเหมือนอยู่นิวยอร์กเลยฮะเออ
โอ้นี่เหมือนว้าไปอเมริกาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ภาษาบอลนี่ต้องกัปตันอเมริกา
เอ้ คลินเดมซี่
หรือไม่ก็แลนดอนโดโนแวน
โอ้โห
มาซัดให้เข้าปากของผมอย่างนี้เลยเนี่ยความเหนียวแน่นหนึบของชีสเหมือนอะไรรู้ไหมพูลิสิตครองบอลได้เหนียวแน่นหนึบ
โอ
แล้วเวลาเล่นนี่เป็นตัวหลักเลย
้
ชีสเป็นตัวหลักที่ทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาโคตรอร่อย เรียกว่าอร่อยจนลืมช่วงเวลานี
ครับผม
่
ออกแล้วสิบเอ็ดตัวจริง โอ้โหดูน้ำมูจัดตัวดินี่ถ้าผมมีสิทธิ์เลือกนะผมไม่มีทางเลยที่จะจัดทีมอะไรแบบเนี้ย
อืม ใครบอกมึงไม่มีสิทธิ์เลือกวะมึงมีสิทธิ์เลือกเพราะว่า James Cheese เขาจัดให้อันนี้เนี่ยทีเด็ด signature ร้านเมนูเขาคือ make your choice เว้ย อยากรู้ไหมถ้าอยากรู้เดี๋ยวกูสั่งขอซี่โครงสองรสบาร์บีคิวครับแล้วก็ชีสสองร้อยกรัมของของผมซี่โครงสี่รสลาบชีสสามร้อยกรัมครับพี่
ทำอย่างนี้เลยเหรอ
เอาสั่งได้เลยเราเลือกได้
เลือกได้เลยเหรอจะเอากระดูกมากกระดูกน้อย
ปั๊บจับปั๊บเจมส์ชีสเขาจัดให้คุณ
เฮ้ย
แต่ไม่รู้เขามีกลับบ้านมั้ยนะถ้ามีกลับบ้านจะให้มึงเอากลับบ้านไปด้วยเพราะว่าจะได้ไปกินบนรถบัสแฟนแมนยูชอบอยู่บนรถบัส
โอ้โหนี่คุณจัดแผนสองสี่สอง
ซี่โครงสองชีสสอง
กองหน้าผมเลยลูกากูคู่แรดฟอร์ด
โอ้มันไม่แดกแล้วเฮียกระจอกที่หายเลย
ทำไม ทำไม อร่อย รับรองอร่อยแน่นอน
เครื่องเคียงเพียบเลยว่ะเบลโทษนะฮะกินยังไงครับพี่
หืม โอ้ย
โอ้
perfect มาก
ของมึงยังเบาๆกูสั่งของกูไปแล้วจี๊ดจ๊าดจัดจ้านโดนใจประหนึ่งแนวรุกของลิเวอร์พูลนี่
โอ้โห
มึงดูเห็นแล้วนึกถึง เอส เอ็ม เอฟ ซาร่ามาเน่ฟิมิโนดีมากเลยอันเนี้ยที่เขาไม่ใส่ถ้วยมาเพราะถ้าเขาใส่ถ้วยมาเด็กลิเวอร์พูลแดกไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ หอมมากอ่ะ อืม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 
อืมเดิมเป็นไงบ้างแผนที่จัดมา
โอ้โห ความเป็นลาบความเป็นไทยผสมผสานกันได้อย่างสุดยอดกล้วยทอดสองถุงถ้าได้เลือกเองยังไงก็ถูกใจ
อย่าว่าแต่ว่าเราเลือกได้เลยนะเว้ยคนดูก็เลือกได้
เอ้านี่มีคนดูด้วยเหรอตายแล้วไม่รู้เลยว่าเราถ่ายรีวิวอาหาร
โอ้ยมึงไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้เลยเอาตรงนี้เราถ่ายรีวิวอาหารเหรอนึกว่าชวนมากินข้าวจะไปดูบอล
โอ้ มึง บ้าบอที่กูก็ไม่รู้มึงเรียนกับครูง้อมาไหมเนี่ย
อ่ะไหนๆก็ถ่ายรีวิวอาหารตอนนี้เรามีของแจก
เอ้า
จากเจมส์ชีส
ของรางวัลของเราก็คือ gift voucher มูลค่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยใบเว้ยเบล
ง่ายๆครับผมแค่ท่านมาที่เจมส์ชีสนะครับให้แชร์คลิปที่ท่านดูอยู่
อ่า ครับ
คลิปนี้แหละไปหน้า Facebook ของท่านเปิดสาธารณะให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็เลือกหนึ่งเมนูในร้านเจมส์ชีสที่คุณอยากจะมาลองกินที่นี่
อ่า
แชร์เสร็จแล้วหนึ่งร้อยท่านแรกที่เดินมาที่ร้านเปิดให้ร้านเขาดูนะครับว่าคุณมาจากขอบสนามกันนั่นแหละครับผมรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งบิลนะ
ครับ สรุปแล้ววันนี้อร่อยไหม
สุดยอดเลยล่ะ
เออ
ถ้าใครชอบการผสมผสานระหว่างอาหารไทยฝรั่งนะครับแล้วก็มีการ
อืม
mix and match กันที่สุดยอดกล้วยทอดสองถุงต้องลองมาเลยครับผมเจมส์ชีสชั้นหกเซ็นทรัลเวิลด์
เฮ้ยแต่ไม่ได้มีแค่เซ็นทรัลเวิลด์นะเว้ย
เอ้ามีหลายที่เหรอ
มีเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับแล้วก็มีเซ็นทรัลพระรามสาม
โอ้โห
เอา
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยครับ
เออแต่ บอล
เอ้าตายห่ากินเพลินโอ้โหจบครึ่งแรกแล้วไปลองดูแล้วสั่งเพิ่มดีกว่าบอลน่ะแม่งดูที่ไหนก็ได้แต่ความอร่อยอ่ะเจมส์ชีสที่เดียว
ขออีกแปดครับ
The king has returned.